นี่ค่ะเสร็จแล้วแค่นี้เมื่อกี้สัญญาณมันหลุดไปนะคะอย่าว่ากันเสร็จแล้วแค่นี้คือจบเลยผัดกะเพราที่ง่ายอ่ะมันเป็นการผัดกะเพราที่ง่ายมากทุกคนมันง่ายจริงๆไม่รู้จะง่ายยังไงเนี่ยค่ะแค่นี้ อร่อยเลย หลังจากนั้นนะคะก็ปิดไฟได้เลยนะคะ นี่ ปิดไฟทุกคนค่ะแค่นี้ผัดกะเพราอันนี้คืออร่อยเลยระดับแบบ รสชาตินิ่งแน่นอนแล้วก็ระดับฝีมือภัตตาคารมาทำให้กินเลยนะคะอร่อยมากนะคะทุกคน ชิมให้ดูนะคะ
อ๋อ ง่ายจริง
ง่ายจริงๆใส่ซอสแค่2ช้อนแล้วก็น้ำเปล่าตามนะคะ
ๆอืม
อร่อยมากค่ะทุกคน ตักใส่จานเลยทุกคนค่ะ แค่มีซอสขวดนี้ขวดเดียว ไว้ในครัว คุณสามารถทำกับข้าวแบบผัดแบบไหนก็ได้ทุกผัดไม่ว่าจะเป็น ผัดกะเพราผัดมักกะโรนี ผัดชา ผัดทะเลผัดรวมมิตร หรือผัดอะไรก็แล้วแต่ผัดมาม่าผัดขี้เมาผัด หอยลายปูผัดผงกะหรี่ปูผัดพริกเผาผัดผักรวมมิตร ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะชูรสน้ำตาลน้ำปลาเกลือซอสหอยซีอิ๊วขาวอะไรที่มันยุ่งยากไม่ต้องเลยค่ะขวดนี้ขวดเดียวเติมน้ำเปล่าแค่3ช้อนจบเลยขวดนี้ขวดเดียว ถ้าผัดเยอะใส่2ช้อนถ้าผัดน้อยช้อนเดียวพอ จบเลยจริงๆค่ะวันนี้กะเพราเป็ดจบแล้วภายใน1นาทีเมื่อกี้สัญญามันตัดไปไม่เป็นไรนะคะทุกคน ต้องบอกว่ามันที่สุดจริงๆค่ะเนี่ย มันง่ายจริงพระเจ้ามันจะง่ายอะไรขนาดนี้ มันง่ายจริงจังค่ะทุกคน มันจะง่ายไปไหนวะ ง่ายจริงๆซอสขวดนี้69 บาทเท่านั้นใครสนใจแอดไลน์มาค่ะ ขวดเดียวจบครบทุกผัดนะคะทุกคน ขวดเดียวจบครบทุกผัดข้อดีของซอสตัวนี้คือเราทำอะไรสมมติเราผัดกะเพราเราแค่หาใบกะเพรามามันก็ยิ่งชูผัดนั้นๆนะคะให้มีกลิ่นหอมรสชาติอร่อยยิ่งชูเลยมันก็จะชูความเป็นกะเพรา ผัดพริกแกงมันก็จะชูความเป็นพริกแกงผัดชามันก็จะชูความเป็นผัดชานะคะผัดกับหมูกระเทียมมันก็จะกลายเป็นชูแบบกระเทียมอะค่ะง่ายๆแบบนี้ขวดนี้เท่านั้นค่ะซอสผัดตามสั่งใครสนใจแอดไลน์มาเลยค่ะ69 บาทค่ะทุกคนขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนิดนึงพี่หวาน
ได้ หนึ่งสอง โอเคค่ะ
ต้องบอกเลยว่าแบบนะคะทุกคน
โอเคค่ะ
โอ้โหแบบที่สุดเลยค่ะซอสขวดนี้สั่งกันมาเยอะๆนะคะไหนดูซิใครเข้ามาดนตรีบรรเลงน่าฟังขอบคุณมากเลยค่ะมาลินกำไรสั่งเยอะเลยค่ะ
ไม่เข้ามาไลฟ์
ไหนอ่ะ
อันใหม่อันใหม่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน คือดีอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ ขวดเดียวจบครบทุกผัดใช่แล้วค่ะ จีลองเอามาหมักหมูหมักหมูก็อร่อยค่ะทุกคนทำหมูกระทะก็อร่อยค่ะ ผัดอะไรคะเพิ่งมากะเพราเป็ดจ้ะอ่ะใครดูไม่ทันไปย้อนดูไลฟ์วันนี้2ไลฟ์ต่อกันมันเพราะว่าสัญญาณไม่ดีมันเลยตัดไปมันก็เลยกลายเป็น2ไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยว้ใน
โอ
YouTube จะเอาไลฟ์ไป บวกกันไปจอยกันนะคะซอสขวดนี้69 บาทเท่านั้นสั่งซื้อมาเลยค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางเราทดสอบบริการเก็บเงินปลายทาง1เดือนเท่านั้นนะคะตอนนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะสั่งมาได้เลย59 บาทซอสผัดตามสั่งซอสอะไรเอ่ยที่แบบง่ายครบจบในขวดเดียวคุณไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มเลยหาได้ที่ไหนหาได้ที่นี่ที่เดียวค่ะที่นี่ที่เดียว แฟนเพจซอสผัดตามสั่งแอดไลน์แอดที่ปักหมุดไว้ได้เลยสำหรับลูกค้าที่จะสั่งนะคะได้ปักหมุดไหมอันนี้
อันนี้ยัง
อ่ะไม่เป็นไรเข้าไปในหน้า inbox ในแฟนเพจก็ได้นะคะ inbox เข้ามาเดี๋ยวหน้าโพสต์ทุกโพสต์ใน แฟนเพจเนี่ยมันมีหมดเลยไลน์แอดว่าอันไหนนะคะเดี๋ยวไปปักหมุดให้เดี๋ยวไปเขียนหน้าโพสต์ให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ